คุณผู้ชมครับตลอดระยะเวลา 8 ปีที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ ลุงตู่นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมีปัญหาต่างๆมามากมายนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้อีกก็มีปัญหามาลุงตู่เองเนี่ยเข้ามาแล้วก็แก้ปัญหาต่างๆด้วยครับแต่ว่าปัญหาจะมีอะไรบ้างนั้นเราต้องพูดคุยครับกับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาสวัสดีด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
จริงๆแล้วนะก๊อปปี้ประเทศไทยเราเนี่ยนะ
ครับ ครับ ครับ
ปัญหามันหมักหมมมามากมายแต่ว่า
หมักหมมเลยเหรอครับ
แน่นอนเลย
โอ้โหฮะ
แต่ว่ามันมาโผล่ชัดเจนเมื่อมีพันธมิตรขึ้นมา ในปี 2548 นะคะ
อ๋อ 48
บนเวทีพันธมิตรเนี่ยเราก็จะได้ยินวิทยากรต่างๆนานาก็นำเอาเรื่องราวที่มันเป็นปัญหาของประเทศไทยเนี่ยมาพูดคุยกัน
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยทำให้เรารู้ถึงปัญหาเหล่านี้
อืม
แต่ปัญหาเหล่านี้ตั้งแต่ปี 2557 ที่ลุงตู่เนี่ยทำรัฐประหารและเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ย
57ใช่ครับ ครับ
ปัญหาต่างๆก็ได้แก้เยอะแยะ
อืม
คือพูดง่ายๆว่าลุงตู่เข้ามาเนี่ย
ครับ
มีปัญหาต้องแก้ มีโอกาสต้องพัฒนา
อ๋อ
ลุงตู่ ทำสองอย่างอ่ะ
ทำไปพร้อมๆกัน
วันนี้ ก๊อปปี้มาคุยกัน
ครับ
เรื่องของปัญหาก่อนอ่ะ
ปัญหา ฮะ
ก๊อปปี้ลองดูซิว่าปัญหาอันแรกที่คนเผชิญตั้งแต่ปี
ครับ
48 จนกระทั่งถึงปี 57 เราเผชิญกับอะไร
อืม เรื่องหนึ่งเลยครับ ความวุ่นวายฮะวุ่นวาย ครับ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันก็มีการชุมนุมเนื่องจากว่าตั้งแต่ปี
ฮะ
48 เป็นต้นมาเนี่ย
อืม
เราก็เห็นแล้วว่ารัฐบาลเนี่ยทำงานไม่มีจริยธรรมไม่มีหลักธรรมาภิบาล
ครับ อืม ครับ
ก็มีการชุมนุมกันตรงนั้นตรงนี้นะฮะ
อืม
ทีนี้ในการชุมนุมเนี่ยการปราบปรามหลายครั้งก็เป็นการปราบปรามที่มีลักษณะ ของความรุนแรง อาจจะมีการใช้แก๊สน้ำตาอาจจะมีการใช้
อืม
ลูกกระสุนยางหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะผู้คนก็จะรู้สึกว่าไม่มั่นคง
ครับ ครับ อืม
เพราะการชุมนุมนั้นเนี่ยที่สำคัญเกิดขึ้นเมื่อปี 48 49 นะคะจนกระทั่งเกิดรัฐประหาร
ครับ อืม
ต่อมาเนี่ยมันก็มาเกิดเมื่อตอนที่คุณอภิสิทธิ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
อาใช่ครับ
ปี 53 นั้นก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้น
อือฮึ
และในขณะเดียวกันนั้นก็จะ มีเรื่องของชายชุดดำมีเรื่องของการทำร้ายอะไรต่างๆนานากัน
ครับ อืม
พอมาถึงปี 56 57 จนกว่าจะมีการรัฐประหาร
ครับ อืม
ก็มีการชุมนุมปรากฏว่าผู้ชุมนุมตายไปหลายชีวิตแล้วก็บาดเจ็บเป็นร้อยนะครับ
อืม ครับ
นั้นผู้คนจะรู้สึกไม่สบายใจกับสิ่งต่างๆนานาเหล่านี้ ในขณะเดียวกันเวลามีการจัดงานนะก็จะมีการวางระเบิดตรงนั้นวางระเบิดตรงนี้
อืม อาใช่ๆที่เราเห็นกันบ่อยๆเนาะ
ชีวิตเนี่ยแบบแต่เมื่อนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์เข้ามาตั้งแต่สมัยคสช.จนกระทั่งได้รับการเลือกตั้ง
ครับ ครับ
สงบ
ใช่
ไม่มีการวางระเบิด
ผมไม่มีเลยนะเนี่ยอืม
นะไม่มีคนที่จะเข้ามาทำร้ายอะไรต่างๆ
ครับ
การชุมนุมก็ลดลง
อืม
นะและการชุมนุมที่มีเกิดขึ้นนั้นก็ไม่ค่อยจะมีความรุนแรงถึงระดับที่เรียกว่า ฆ่ากันตายเป็นสิบๆหรือว่าบาดเจ็บเป็นร้อยๆใช่
เหมือนก่อนๆที่ผ่านมาอย่างเงี้ยที่เราจำได้นะ
เพราะฉะนั้นต้องเรียกว่าปัญหาแรกเลยที่ลุงตู่เข้ามาแก้คือ
ครับครับ อืม ครับ
ปัญหาความวุ่นวายของบ้านเมืองที่ผู้คนจะมีความรู้สึกว่า
อืม ครับ
ชีวิตไม่ปลอดภัยชีวิตมันเต็มไปด้วยความวุ่นวาย
อา ครับ
ทีนี้เมื่อลุงตู่เข้ามาแล้วเนี่ยก็มา ค้นเรื่องอาวุธมาปราบคนที่ทำตัวเป็นนักเลงมาทำอะไรต่างๆที่ทำให้คนที่เข้ามาชุมนุมแม้จะมีการชุมนุมเรียกร้องอะไรกันบ้าง
อืม ครับ
แต่ความรุนแรงที่ทำให้คนนั้นบาดเจ็บล้มตาย
อืม
ก็หายไป
หายไปใช่
อันนี้ถือว่าเป็นปัญหาแรกเลยที่ลุงตู่เข้ามาแล้วแก้ได้บ้านเมืองก็สงบและผู้คนทั้งหลายก็อยู่ใน
อืม
บ้านเมืองด้วยความสบายใจเพราะความวุ่นวายหายไปความมั่นคงก็กลับมา
แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็อย่างที่ผ่านมาก็จะมีการชุมนุมเล็กๆน้อยๆบ้างแต่ไม่ได้มีความรุนแรงจนแบบโอ้โฮยิงกันตายสมัยก่อนเนี่ยนะ
โอ้ยมันไม่ได้มีความรุนแรงถึงขนาดตายเป็น 20-30 คนแล้วก็บาดเจ็บเป็นร้อยคนไม่ใช่เลยครับ
อาครับ ครับ